สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่บนต้นทุเรียนนะครับ พามาดูลูกทุเรียนครับผม กิ่งนี้ก็มี หกลูกครับ จะต้องมัดขั้วไว้ด้วย ป้องกันฉีก นะครับถ้าไม่มัดเนี่ย ฉีกแน่ๆครับ เพราะว่ามัน หนักเกิน ต้นนี้ก็ ประมาณ สามสิบหกลูกประมาณนี้ ต้นต้นไม่ใหญ่ครับ นี่เลยลำต้นครับ อายุ เท่าไหร่นะแปดปีปีนี้ ไว้ลูกได้ สามสิบ ห้าลูกสามสิบหกลูก พอดีสวยครับ ไว้เยอะลูกไม่โต